นี่นะครับหลังจากว่าที่หุ้มตัวตู้เสร็จเรียบร้อยนะครับด้านบนล่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเหลือหุ้มที่ว่าเป็นลายซาวอีกนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับกับการหุ้มลายซาวต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับกับวิธีการหุ้มตู้ซับบลูทูธนะครับ
นี่ครับทากาวหนังนะครับ จะหุ้มลายซาวนะครับ ลายซาวก็ต้องทาด้วยนะครับเนี่ยครับ ลายซาวนี่ก็คือด้านหน้านะครับ ต้องทาเต็มนะครับ ทาตรงขอบตรงอะไรให้ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นด้านหลังครับ เพื่อปิดหลังนะครับเราก็ทากาวหนังนะครับ เหลือช่องที่ขีดไว้ก็คือจะตัดออกนะครับ เนี่ยครับ ติดเต็มแล้วก็จะตัดออกนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับวาดรูปไว้นี่ก็คือจะตัดออกนะครับ วางไม้ลงไปแล้วก็ทำรูปคร่าวๆไว้นะครับ เพื่อที่จะตัดออก นี่ครับ ลายซาวก็ต้องทานะครับ ทาทั้งหนังแล้วก็ต้องทาทั้งชิ้นงานด้วยนะครับนี่ครับทาทั่วๆนะครับ ตรงมุมตรงอะไรจึงจะลงไปต้องทานะครับ
นี่นะครับหลังจากที่ว่าเราทากาวยางเสร็จแล้วทั้งหนังแล้วก็ทั้งชิ้นงานนะครับทางไม้อัด เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยนะครับ เราก็มาประกบนะครับแต่ต้องรอให้กาวมันเซ็ตตัวก่อนนะครับรอให้กาวเซ็ตตัวก่อนกาวเปียกๆนี่อย่าเพิ่งไปรีดทับนะครับอย่าเพิ่งไปติดกันนะครับต้องรอให้กาวมันแห้งหรือกาวมันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วค่อยมาทับแล้วก็รีดอย่างนี้นะครับเนี่ยครับหลังจากที่ว่าที่เราตัด หนังให้ได้ขนาดแล้วนะครับเราก็มาทับลงอย่างนี้เลยครับทากงทากาวนะครับ แล้วก็รอให้กาวเซ็ตตัวแล้วก็มารีด ทับแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้มัน เนียนนะครับนี่ครับ เราค่อยตัดทีหลังนะครับนี่ครับ ตอนตัดเนี่ยก็ต้องใช้คัตเตอร์คมๆนะครับ ตัดนะครับ นี่ครับหงายขึ้นตัดก็ได้ หรือคว่ำตัดก็ได้แล้วแต่ถนัดของช่างนะครับ นี่ครับ ตัดตรงที่เกินออกนะครับ ตรงที่ช่องกลางนี้เราก็ตัดออกนะครับ แล้วก็ขอบแล้วก็ ไล่ก่อนนะครับ ตามขอบตามอะไรเราต้องไล่ดีๆก่อนนะครับ นี่ครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ส่วนนี้ด้านหน้านะครับ เป็นลายซาวด้านหน้าตู้นะครับ ตัวนี้เราจะหุ้มหนังดำนะครับเราก็ขีดไว้แบบนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นช่องๆนี้ครับ เพื่อเป็น ตรงไหนเราจะเอาออกแล้วก็วงกลมไว้ก่อนนะครับ ส่วนนี้เราก็ตัดแล้วนะครับเนี่ยตัด ตามมุมตามอะไรนะครับ ถึงก่อนที่ช่างต่อทำนี้นะครับ แล้วก็ช่างแม็กหุ้มอย่างนี้ก็เป็นหนังดำนะครับ ตัดหนังให้ได้ขนาดแบบนี้นะครับเศษเกินยังไงแล้วก็มาฉีดเป็นเบ้าเป็นอะไรเป็นร่างไว้นะครับ เป็นแบบนะครับ เพื่อเวลาทากาวมันก็จะได้ไม่เลอะมากนะครับนะครับ ทาตรงเฉพาะจุดแต่ตรงไหนที่ว่าเราจะพับเราจะงอเข้ายังไงนะครับ นี่นะครับ ตรงไหนที่เราไม่ได้ ติดเราก็ไม่ต้องไปทานะครับ กาวนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ใช้คัตเตอร์คมๆนะครับรีดออกนะครับ นี่ก็เช่นกันครับ ตรงมุมตรงอะไรนะครับ ตรงเหลี่ยมอย่างนี้เราก็ต้องค่อยๆแหย่นะครับ ค่อยๆตัดนะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดแล้วค่อยๆบีบเข้านะครับ มันจะยากตรงตรงมุมนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ตามมุมตามอะไรนี่ต้องใจเย็นๆครับ อย่างนี้ถ้าเราติดขอบเฉยๆเราก็ดึงเข้ามาติดขอบนะครับแล้วก็รีดแล้วก็ตัดออกไล่เลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้พับขึ้นมาข้างบนนะครับ เนี่ยครับ เราจะไม่ได้พับขึ้นมาข้างในนะครับ เราเฉพาะขอบเราก็ติดแบบนี้ได้นะครับ ดึงขึ้นมาติดตามขอบสันมันนั่นแหละครับ ติดสันมันเราเอาเฉพาะสันนะครับ แล้วก็พอติดแล้วกาวติดแล้วเราก็ตัดออกอย่างนี้เลยครับอย่างที่ช่างแม็กทำอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนนี้ขอบด้านในเนี่ยเราจะติดนะครับ เราก็ต้องพับขึ้นมาติดแล้วก็ตัดออกทีหลังนะครับนี่ครับ ส่วนนี้เอาแค่ขอบ ด้านข้างนะครับ เราก็จะตัด ด้านบนออกโดยที่ว่าไม่ ไม่ติด ด้านในนะครับนี่ครับเอาเฉพาะขอบด้านนอกเฉยๆนะครับนี่ครับเราก็รีดออกอย่างนี้เลยตัดออกอย่างนี้ ส่วนตัวไหนที่เราจะเอาขอบด้านในเราก็ต้องพับขึ้นติดนะครับ ต้องทากาวนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็คือเอาขอบด้านนอกเฉยๆนะครับเนี่ยครับ ติดขอบด้านนอกนะครับ เป็นหน้าตู้ซาวนะครับ เอาดำนะครับ ส่วนนี้เป็นแผ่นปิดหลังนะครับ เราก็จะใส่ ไอ้ ตะแกรง รังผึ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ช่างต่อกำลังหุ้มเนี่ยนะครับ เป็นแผ่นปิดหลังนะครับ นี่ครับหลังจากที่ว่าเราติดแล้วนะครับ เราจะเจาะเจาะด้านนี้ก็ได้นะครับ เจาะด้านล่างก็ได้ หรือเจาะด้านบนก็ได้แล้วแต่นะครับ เราจะ แทงออกนะครับ หน้าดอกลำโพงนะครับตัวนี้นะครับเราก็ตัดเป็นแบบคล้ายๆทำเป็น ตัดแบบดอกทานตะวันนะครับกรีดๆอย่างนี้นะครับอย่างที่ช่างแม็กทำนี่นะครับตัดครึ่ง เป็นกากบาทแล้วก็ ค่อยมารีดตามขอบแบบนี้นะครับ ตัดเพื่อที่ว่ามันจะพับง่ายนะครับตัดเพื่อที่ให้เราจะพับหนังมันง่ายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวอย่างที่ช่างแม็กทำนี้ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นนะครับกับวิธีการหุ้มหนังนะครับเนี่ย หลังจากเราตัดเป็นแฉกเยอะๆอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็พับขึ้นอย่างนี้นะครับ ติดนะครับเนี่ยครับไล่แบบช่างแม็กกำลังไล่อยู่นี้นะครับ ไล่แล้วก็พับขึ้นเพื่อที่ให้มันแน่นนะครับ แล้วก็พับ ขึ้นมาติดข้างในด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยตัดออกทีหลังนะครับเนี่ยครับ ทำให้มันเป็นแฉกเพื่อว่ามันจะได้ติดง่ายๆนะครับ ตามมุมโค้งมันก็จะได้เข้าโค้งง่ายๆนะครับเนี่ยครับ ก็แนะนำให้ใจเย็นนะครับกับวิธีการติดหนังนะครับ เวลาทากาวก็ทาให้มันเรียบๆนะครับ อย่าให้มันเป็นหนังคางคกนะครับ เวลาติดหนังมาแล้วมันจะได้ไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเนี่ยครับ พับขึ้นแบบนี้นะครับ พอพับขึ้นแล้วค่อยตัดออกนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าใครอยากติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ หรือสั่งทำตู้บลูทูธนะครับ พร้อมฟังนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ก็เช่นกันนะครับ รับออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ทุกรุ่นทุกขนาดทุกชนิดนะครับ ฝากไว้ด้วยกับทีมงานแอบดังนะครับ